โอเคครับมาข้อ 36 นะครับข้อสุดท้ายของบทนี้นะฮะโอเคก็เป็นอีกแนวหนึ่งเนาะที่เกี่ยวกับเรื่องของการล้มคว่ำอีกครั้งนะครับล้มจะล้มการลื่นไถลหรือล้มนะครับล้มและไถลโอเคนะเขาว่าไงนะครับเขาบอกว่ากล่องใบหนึ่งนะครับ5กิโลกรัมนะครับกว้าง40เซนนะครับสูง50เซน ถูกปล่อยให้ไถลลงมาตามพื้นเอียงลื่นนะครับถูกปล่อยให้ไถลมาตามพื้นเอียงลื่นนะครับถ้าออกแรง F ตรงนี้นะครับดึงบนผิวของบนกล่องให้ขนานแนวในแนวขนานกับพื้นเอียงดังรูปนะครับแรงนี้มีขนาดมากที่สุดกี่นิวตันนะครับจึงทำให้กล่องไม่ล้มคว่ำลงมาโอเคนะฮะก็ก่อนที่จะเริ่มสมการอะไรใดๆตรงนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องของการเคลื่อนที่ดีๆนะครับในที่นี้นะครับผมทวนนิดนึงละกันนะในเรื่องของตรงนี้สุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอทวนแบบเร็วๆละกันนะครับว่าในกรณีที่เราบอกว่าสมดุลต่อการเคลื่อนที่ก็คือซิกมาเป็นศูนย์ถูกไหมฮะ นะครับซิกมาโมเมนต์อาจจะไม่เป็นศูนย์ก็ได้โอเคไหมครับอันนี้ก็คือสมดุลต่อการเคลื่อนที่ถูกไหม โอเคนะครับส่วนอีกอันนึงก็คือซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับอย่างเดียวก็คือสมดุลต่อ การหมุน ใช่ไหมครับแต่ตรงเนี้ยขออนุญาตเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าถ้าเกิดในกรณีที่เกิดซิกมาไม่เป็นศูนย์ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับเรามีการเพิ่มเติมขึ้นมาว่าซิกมาโมเมนต์ตรงนี้ต้องเป็นรอบจุด CM เท่านั้นถึงจะเป็นศูนย์ ถูกไหมครับอันนี้คือที่เราคุยกันมาตั้งหลายแหล่ว่าบางทีเรามีวัตถุอันนึงมีแรงมากระทำเสร็จแล้วนะครับแต่แรงนั้นมาทำให้วัตถุนั้น เราอาจจะมาถามหานะครับว่าแรงนั้นมันเท่าไหร่ถึงจะทำให้มันยังไม่ล้มมันยังไม่หมุนหรือไม่อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมเราเจอหลายข้อมาแล้วที่ผ่านมาถูกไหมครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ ที่เราใช้กันอย่างเพลินเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็คือ2กรณีใช่ไหมครับว่าซิกมา F เป็น0แล้วก็ซิกมาโมเมนต์เป็น0อันนี้ก็จะเป็นสมดุลเลยครับสมดุลโคตรๆใช่ไหมหรือสมดุลสมบูรณ์ นะครับซึ่งการสมดุลสมบูรณ์ตรงนี้เงื่อนไขอันนึงที่เราจะใช้กันบ่อยๆก็คืออะไรครับก็คือ take moment ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นถ้าเกิดมาเรามาพิจารณาข้อนี้เนี่ยถามว่ามันจะเข้าข่ายไหนใช่ไหมครับเราก็มี keyword อันนึงเนาะที่น่าสนใจก็คือวัตถุกล่องใบนี้เนี่ยนะครับถูกปล่อยให้ไถลลงมาตามพื้นเอียงลื่นครับแปลว่าถ้าเกิดสมมติเราเขียนแรงนะตอนนี้ที่เกิดขึ้นนะยังไม่พูดถึงเอาแรง F มาใส่นี่นะครับแต่ว่ามีแรงอะไรกระทำกับตัว มวล5กิโลบ้างนะครับแน่นอนครับ1ก็คือ mg ใช่ไหมครับแล้วก็2ก็คือ n ใช่ไหมฮะ ซึ่งก็มีแค่นี้ถูกไหมแล้วถ้าเกิดเราแตก mg แล้วก็จะพบว่าตัวที่ทำให้กล่องนั้นเคลื่อนที่ลงตามพื้นเอียงก็คืออะไรครับ ตัว mg sin นั่นเองถูกไหมฮะ ก็เป็นสาเหตุที่ชัดเจนมากว่าวัตถุก้อนนี้นะครับเป็นไงครับซิกมา F ไม่เท่ากับศูนย์แน่นอนเพราะมันไม่เพราะว่าพื้นเอียงลื่นด้วยนะครับถูกไหมเพราะถ้าเกิดถ้าไม่ลื่นปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะมีแรงเสียดทานอะไรว่ากันมาดังนั้นเนี่ยข้อนี้มันก็จะเข้าข่ายสิ่งที่เรากำลังจะมาคุยกันว่าเมื่อเราทำการนะครับใช่ไหมอย่างที่โจทย์บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดทำการใส่แรงตัวนี้เข้ามานะครับแล้วจะทำให้กล่องนั้น ไม่ล้มคว่ำลงมาถูกไหมครับเมื่อมันไม่ล้มคว่ำลงมาเราก็ต้องมาเช็คตอนไหนครับเช็คตอนที่มันกำลังจะใช่ไหมครับเมื่อมันกำลังจะปุ๊บใช่ไหมครับเราต้อง take moment เข้าที่จุด CM เท่านั้นถูกไหมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียน แรงที่มันเกิดขึ้นกับกล่อง5กิโลใหม่นะฮะวาดใหม่ตรงนี้เลยนะครับมีแรงอะไรบ้างครับ1ก็คือ mg เหมือนเดิมใช่ไหมลงจากจุดศูนย์กลางมวลใช่ไหมครับมี แรง F ที่โจทย์ถามหาใช่ไหมครับว่าแรงตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ N ครับ อันนี้ต้องมาคุยนิดนึงนะอย่าลืมนะครับว่า N ของเราเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใน step ต่อไปคืออะไรครับ กล่องมันกำลังจะโยใช่ไหมครับ เป็นลองสีเขียวอย่างนี้ถูกไหมมันกำลังจะพลิกคว่ำลงมาถูกไหมครับ ซึ่งกำลังจะแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจริงอยู่ครับ ตอนที่เราคุยกันว่าตอน กล่องนั้นมันไถลลงมา N มันอยู่ตรงกลางเนาะนะครับ อยู่ตรงกลางคือต้องบอกงี้คือต้องทำความเข้าใจด้วยใช่ไหมครับ ว่าจริงๆแล้ว N มันคืออะไรนะ แรงปฏิกิริยาตั้งฉากเนี่ย แรงปฏิกิริยาตั้งฉากคือแรงที่มันเกิดจากการสัมผัสกันของวัตถุใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดเราเขียนที่กล่องตัวนี้ใช่ไหมครับ กล่องนั้นมีการสัมผัสกับพื้นผิวตรงนี้ทั้งหมดถูกไหมครับ แล้วเราเคยได้พูดอันนี้ไปแล้วบ้างนิดนึงนะในเรื่องของคำว่า distributed force เนอะนะครับว่าจริงๆแล้ว มันไม่มีบนโลกใบนี้มันไม่มีหรอกใช่ไหมครับ ที่มันจะเป็น point force point force ก็คือหมายความว่าสมมุติถ้าเราบอกว่ามีแรงอะไรมากระทำ เราเขียนแรงเป็นเวกเตอร์อย่างเงี้ย คือที่เราเรียนมันเรียนแบบง่ายไง คือเรียนแบบเป็น point force ก็คือเหมือนกับเป็นจุดจริง ๆ ที่มีแรงมากระทำกับวัตถุนั้นถูกไหมครับ แต่ว่าเมื่อวัตถุมันมีขนาดหรือมันมีเพิ่มขึ้นมาเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างเหมือนกับนิ้วเราอะถ้าเราดูนะครับ นิ้วเรากดลงไปบนพื้นเนี่ย นิ้วเรากดลงไปบนพื้นเนี่ย สมมตินี่คือนิ้วใช่ไหมฮะ ปลายนิ้วเนี่ย กดลงไปบนพื้นเนี่ย นิ้วพื้นที่สัมผัสมันก็คือมี ตัวทั้งนิ้วอะครับ มันไม่ใช่แค่เป็นเข็ม เพราะว่า point คือเหมือนกับเป็นเส้นเส้นเดียวแบบเล็กมากๆ infinite ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า distribution force ก็คือจะมีแรงปฏิกิริยาเนี่ย ยิบยิบย่อยๆเนี่ยกระทำ ทั้งหมดตรงที่มันสัมผัสกันถูกไหมครับ แต่ว่าเพื่อความง่ายนะครับ เราก็จะแทน distributed force ด้วย point force ก็คือเอามาเฉลี่ยรวมกันแล้วก็เขียนเป็น n ตัวเดียว ซึ่ง n ตัวนี้มันก็ต้องแทนนะครับการกระจายของแรงที่ขนาดเท่าๆกัน มันก็เลยมาวาดง่ายๆว่าเมื่อเราพูดถึงกล่องเกิงอะไรอย่างงี้ปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะกระทำที่ตรงกลาง นะฮะของ รูปทรงนั้นๆ ซึ่งอันนี้สี่เหลี่ยมก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าก็คือตรงกลางก็คือ ที่ครึ่งตรงเส้นทแยงไม่ใช่เส้นทแยงมุมตรงคือจุดกึ่งกลางของสี่เหลี่ยมก็ว่ากันไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นกลับมาตรงนี้ก็คือพี่กำลังจะพูดว่า n ที่มันเกิดขึ้นนะครับในกรณีที่มันจะล้มเนี่ยเราจะพบว่าณจังหวะนั้นน่ะณบริเวณนี้ถูกไหมมันไม่ได้สัมผัสกับพื้นเลยถูกไหมครับมันลอยขึ้นน่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ n ที่สัมผัสกับพื้นที่นิดเดียวก็คือตรงขอบของกล่องตรงนี้ถูกไหมครับ ที่พูดมาทั้งหมดก็คือจะอ่านมาอธิบายแค่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงกันด้วยถูกไหมครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะ take moment เพื่อหาว่าตรงนี้เราออกแรง F เท่าไหร่จะทำให้กล่องไม่ล้มคว่ำลงมาเนี่ยจะต้อง take ที่จุด CM เท่านั้นถูกไหมครับ นะครับเมื่อ take ที่จุด CM ปุ๊บแน่นอนครับ mg ก็จะบึ้มหายไปถูกไหมครับเราก็จะตั้งสมการได้แล้วนะครับว่า sigma moment นะครับรอบจุด CM นะครับเท่ากับ0 moment ทวนเท่ากับ moment ตามซึ่งถ้าเราจะเห็นแล้วมันก็มีอยู่ 2 อันแน่ๆใช่ไหมครับอย่าง F ตรงนี้นะครับก็คูณกับอะไรครับ คูณกับระยะที่ตั้งฉากถึงจุดหมุนนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของความสูงนะซึ่งโจทย์บอกมาว่ากล่องสูง 50 เซนเพราะฉะนั้นนะครับแทนค่าเลยนะครับ อันนี้เป็นโมเมนต์ทวนนะครับโอเค F นะครับคูณเท่าไหร่ครับ 25เซนติเมตรขออนุญาตแทน 25 ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งขวาก็แทนเป็นเซนติเมตรด้วยนะครับมันมีแค่2แรงหน่วยก็เดี๋ยวตัดกันแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ฝั่งขวานะครับก็คือ n ตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือ n นะครับคูณกับอะไรครับก็คือครึ่งหนึ่งของความกว้างนะครับ ซึ่งความกว้าง 40 ก็แปลว่าครึ่งหนึ่งก็คือ 20 เซนทีนี้ n ตรงนี้เราต้องมาเข้าใจกันด้วยว่า n คืออะไรล่ะนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องมาแตกแรงกันนิดนึงใช่ไหมครับ จากไอ้ mg ตรงนี้จริงๆก็อาจจะต้องแตกเพื่อที่จะให้มันแก้ได้ <laughs> นะครับ mg เข้ามาในแนวดิ่งมันจะเป็นอะไรครับ mg cos 50 37 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าชี้ขึ้นเดี๋ยวชี้ลงในแนวดิ่งมันไม่ได้มีแรงอะไรกระทำอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นไงครับ ก็ sigma F กับ0ใช่ไหมครับ ก็ n ก็คือ mg cos 37 นั่นเอง โอเคนะครับ ก็แทนค่ามาเป็นเท่าไหร่เอ่ยนะครับ อันนี้ก็ f 25นี่เดี๋ยวตัดกันก่อนเลยนะครับ 4 กับ5เนอะเราเหลือย้าย 5 ไปหารนะฮะ f ก็เป็นอะไรครับ mg ก็คือ 50 ใช่ไหม cos 37 ก็คือ4ส่วน5ใช่ไหมครับ แล้วฝั่งนี้ก็4ส่วน5อีกอันหนึ่งถูกไหมก็คือเหลือ 4 แล้วก็ 5 ย้ายลงมาหาร ถูกไหมครับ อันนี้คิดเลขเร็วนิดนึงนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ลุยเลยนะครับ 5 5 กับตัวนี้กลายเป็นเท่าไหร่ครับ เหลือ 2 ใช่ไหมครับ 2 4 4ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 4 4 16 2 เป็น 32 นิวตันนั่นเองนะครับ โอเคนะ ข้อนี้ก็ประมาณนี้นี่เองนะสำหรับแนวนี้นะครับ ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่น่าสนใจดีนะครับ แล้วก็เราก็จะได้เห็นว่าจริงๆมันก็จะมีเรื่องของวิธีการในการที่จะคิดหาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าอะไรที่เกี่ยวกับล้มไถลอะไรจะต้องแบบ sigma moment ที่จุด CM เป็นศูนย์เสมอนะ ก็ต้องดูบริบทให้ดีด้วยนะครับว่า sigma มันเป็นศูนย์ไหมหรือมันไม่เท่ากับศูนย์นะครับ จะ take moment ตรงไหนก็ดูดีๆด้วยละกันนะครับ ก็นะครับข้อสุดท้ายของข้อ 36พอดีนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับบทนี้ก็ถือว่าถึงแม้ว่าจริงๆพี่จะใส่มาแค่ 36 แนวนะครับ แต่เอาจริงๆนะเรื่องสมดุลกลเนี่ยถ้าพูดตรงๆเนี่ยออกได้แบบ108 1,900มาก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 นะครับ คือออกกันได้แบบโหละเอียดยิบมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่น้องอาจจะเจอโจทย์ที่หลากหลายนะครับ แต่พี่ก็เชื่อว่านะครับแนวโจทย์ที่ให้อยู่มาในชีตนี้ค่อนข้างที่จะควบคุมครอบคลุมและหลากหลายนะครับในหลายมุมมองไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอไปเจอโจทย์ที่มันแปลกประหลาดมากขึ้นก็หวังว่าน้องจะสามารถเอาหลักการเหล่านี้นะครับไป apply ประยุกต์ใช้ได้นะครับกับโจทย์ทุกๆข้อเนาะนะครับ sigma ก็ศูนย์ sigma กับ sigma moment ก็ศูนย์ครับก็มีแค่2สมการนี่แหละนะในการที่จะแก้ปัญหานะครับในบทนี้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับบทที่3นะครับเรื่องสมดุลกล